วิดีโอนี้เรามาเช็คบรรยากาศหรือสถานการณ์ที่กำลังจะได้เจอนะคะ บรรยากาศหรือสถานการณ์ใด ที่กำลังจะได้เจอ พลังงานหน้าไพ่เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของรอยยิ้มพลังงานบวก พลังงานที่ดูสดใสมากๆเลย ความเป็นมิตรอะค่ะ พลังงานความเป็นมิตร นี่ มิตรภาพ คู่ เป็นไปได้ว่าคุณนั้นอาจจะกำลังได้พบเจอสถานการณ์นะคะ หรือบรรยากาศที่อบอุ่น พลังงานของการ เป็นไปได้บางคนถ้าโสดเนาะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอคู่ของคุณสักทีละ แล้วอาจจะไปถึงขั้นสร้างครอบครัว เพราะเห็นพลังงานของครอบครัวเนาะ การสร้างตัวพลังงานของความเป็นครอบครัวลงหลักปักฐาน รวมไปถึงพลังงานของคนถ้าคุณมีครอบครัวหรือมี คนรักอยู่แล้ว อาจจะมี ทายาทเนาะ หรือ ครอบครัวนะคะ ก็คือเห็นถึงพลังงานความอบอุ่นที่มากขึ้น เพิ่มพูน รอยยิ้มนะคะ พลังงานที่เหมือนจะได้สัมผัสนะคะ กับความเอาอกเอาใจ เอาใจใส่ พลังงานของการดูแล นะคะ การเหมือน เหมือนตรงใจคุณน่ะ นะคะ หรือ ฟังหัวใจคุณ ฟังความรู้สึก เข้าใจหัวใจคุณ เข้าใจความรู้สึกของคุณ เพราะนั้นเป็นพลังงานของความเข้ากันได้ สถานการณ์บรรยากาศของการเจอสิ่งที่ตรงใจ รู้สึกว่าได้รับการใส่ใจ รู้สึกถูกเข้าอกเข้าใจ นะคะ พลังงานของการพบเจออาจจะเป็นคู่ค้าก็ได้ด้วย อาจจะเป็นในเชิงธุรกิจการค้านะคะ มิตรภาพหรือ ในลักษณะของการเอ่อเข้าไปอยู่ในจุดที่จะได้รับส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งที่เท่าเทียม นะคะ ส่วนแบ่งที่คุณรู้สึกว่า เออ มันยุติธรรม คุณได้ ในรูปแบบที่คุณควรจะได้ และเป็นการให้ที่ดูเต็มใจ นะคะ พลังงานของอาจจะเป็นในเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะคะ หุ้นกำไรอะไรต่างๆค่ะนะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่า เออ ก็มันมีความเท่าเทียม มันยุติธรรมนะคะ พลังงานที่ปฏิเสธไม่ได้เนอะว่าการพบเจอมิตรภาพอะนะคะ การพบเจอคนใหม่ มองว่ามีโอกาสเนาะที่จะได้พบเจอคนใหม่ในลักษณะที่ อาจจะยังไม่ได้รู้จักกันดีพอนะ ก็อาจจะด้วยประสบการณ์ชีวิตที่อาจจะมีความหวาดระแวงไม่มั่นใจ นะ ก็เรียนรู้กันไปค่ะนะ เรียนรู้กันไป ซึ่งอาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันนะ รุ่นราวคราวเดียวกัน หรืออาจจะโตกว่านิดหน่อยนะคะ พลังงานของการเข้ามา ด้วย พลังงานที่เหมือนอยากรู้จักจริงๆเลยอะ อยากรู้จัก รู้สึกมีแรงขับเคลื่อนอะที่เออคนคนนี้มีเสน่ห์ เขาอาจจะมองว่าคุณมีเสน่ห์ หรือมองคุณเห็นคุณแล้วรู้สึกเอ็นดู คือดูอยากเข้ามามากๆ อยากรู้จัก อยากพูดคุยนะคะ ดูมีความเป็นมิตรต่อคุณอย่างมาก นะคะ พลังงานของการ พบเจอที่อาจจะ ถ้าไม่ใช่คนใหม่แปลกหน้าซะทีเดียวเลยนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะเคยห่างๆกันไป แล้วมันอาจจะถึงจุดของการได้มาพบเจอกัน แล้ว ต้องได้เหมือนมีการสานสัมพันธ์หรือว่าทบทวนเรื่องราวบางอย่างนะคะ พลังงานการเดินทางคุณอาจจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ อาจจะสายมูนะคะ บางคนหรือบางคนสายธรรมะไปในที่ที่ เกี่ยวข้องอะนะคะ กับหลักศาสนาของคุณนะคะ แล้วอาจจะได้ไปพบเจอผู้ชี้แนะแนวทางที่เห็นถึงพลังงานของความน่าเชื่อถือได้ มีความเป็นมิตรนะคะ เนี่ยพลังงานความเป็นมิตรเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดมากๆสำหรับวิดีโอนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศที่สบายใจนะคะ สบายใจทั้งในเรื่องของตัวเงินเนาะ ตัวเงินหรือสิ่งมีค่าบางอย่างนะคะ ที่จะได้ถูกจัดสรรไว้ให้คุณแบบเท่าเทียมยุติธรรม และพลังงานของการพบเจอผู้คนนะนะคะ ที่เขาอาจจะชี้แนะสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกว่า โอ้โห กำลังต้องการพอดีเลย กำลังอยากจะรู้สิ่งนี้ หรือกำลังมองหาใครสักคนหนึ่งอะที่เชี่ยวชาญที่จะสามารถทำให้คุณเจอทางออก นะคะ หรือว่าทำให้คุณสามารถไปถึงเป้าหมายบางอย่างได้ คุณจะได้พบเจอนะคะ